ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่าน ผู้มีจิตใฝ่ในธรรมทุกๆท่าน สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนเนี่ย ต่างก็วุ่นวายวกวน อยู่กับเรื่องกิน เรื่องกาม เรื่องเกียรติ เราตื่นลืมตาขึ้นมา เพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุข เราต่อสู้ดิ้นรน เพื่อสิ่งที่ตัวเราเองนั้นรัก และก็ยึดถือไว้ เราใช้ชีวิตในแต่ละวัน ทำเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ หลับตาลืมตาหายใจเข้าหายใจออกเผลอแป๊บเดียว ชีวิตก็ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งวัน ในแต่ละวัน เราตื่นลืมตาตื่นขึ้นมา ก็เพื่อที่จะต่อสู้กับความยากจน เราพยายามดิ้นรน ต่อสู้กับความเจ็บป่วย ที่นานวัน ร่างกายของเรามันก็ยิ่งมีโรคภัยไข้เจ็บเพิ่มมากขึ้น เรากระเสือกกระสน ดิ้นรน ทนเหนื่อยยากลำบากกาย ก็เพราะต้องการที่จะให้ตัวเรานั้นเป็นคนที่มีค่าในสายตาของคนอื่น นี่คือกิจวัตรซ้ำๆของชีวิต ที่หลายๆคนเนี่ย พยายามบอกตัวเองว่า นี่เรากำลังตามหาความสุขกันอยู่ ชีวิตของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ต่างจากความตาย ที่เป็นสิ่งแน่นอนเที่ยงธรรม ไม่ว่าจะหัวงอก หรือว่าหัวดำ ความตายยุติธรรมกับคนทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้เสมอ เราใช้ชีวิตมานานเท่าไหร่เนี่ย เราย่อมรู้ได้ แต่เวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตนี้ ไม่มีใครรู้เลยว่าเหลือมาก หรือน้อยแค่ไหน นั่นเป็นเพราะว่าชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ย มันมีความไม่แน่นอน มันมีแต่ความไม่เที่ยง แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งความไม่เที่ยงถาวรของชีวิตนี่แหละ ความไม่มั่นคง ไม่เที่ยง มันทำให้ชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยมีคุณค่ามีความหมาย เราแต่ละคนก็รู้ดีว่าเวลาในชีวิตของเราเนี่ย มันมีอยู่อย่างจำกัด คนคนหนึ่งเนี่ยหายใจอยู่ได้100 ปีก็ถือว่าเก่งแล้ว แต่คงไม่มีใครต้องการสักเท่าไหร่ ที่จะมีชีวิตอยู่ถึง100 ปี เพราะทนไม่ได้ที่จะส่องกระจกแล้วพบว่า ตัวของเราเองนั้น มีสภาพที่ตายซาก ด้วยร่างกายที่เหี่ยวย่น โรคภัยไข้เจ็บรุมเร้า หูตาฝ้าฟาง นี่คือสิ่งที่เอาเข้าจริงแล้วไม่มีใครอยากอยู่ถึง100 ปีหรอก เพราะไม่มีใครอยากเห็นสภาพแย่ๆของตัวเองแบบนั้น ถ้าเราจินตนาการไปถึงตอนที่เราอายุถึง100 ปี ชีวิตในตอนนั้น มันก็คงมีแต่ความทุกข์ มากกว่าความสุขแน่ๆ นี่แหละที่พระพุทธองค์ ท่านทรงตรัสรู้ และก็สอนเราให้เรานั้น ไม่ประมาท พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนเราเสมอว่า กาลเวลาเนี่ย มันย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมทั้งตัวของมันเอง ทีนี้เมื่อเวลาเป็นสิ่งที่เราแต่ละคนเนี่ยมีอยู่อย่างจำกัด เวลามันจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งไม่ว่าใครต่างก็รู้ดีว่า ถ้าเงินของเราหมดเนี่ย เรายังพอดิ้นรนหาใหม่ได้ แต่ถ้าเวลาในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันหมดลง ต่อให้เรามีเงินทองมากมายแค่ไหน เราก็เอามาซื้อเวลาเพื่อยื้อชีวิตของเรานั้นไม่ได้ เวลาไม่เคยรอคอยใคร สังเกตดูชีวิตของตัวเราเองก็ได้เราใช้ชีวิตทำอะไรไปเพลินๆเผลอแป๊บเดียว อายุของเราแต่ละคน ผ่านครึ่งชีวิตมากันแล้วแทบจะทั้งนั้น อีกไม่นานเปลือกตาของเราเนี่ย มันก็จะหลับลงอย่างถาวร โดยที่ไม่ตื่นลืมตาขึ้นมาอีก หนึ่งชาติแห่งชีวิต มันจะสิ้นสุดลง ที่ตรงความตาย ไม่ว่าตอนที่เราจะมีชีวิตอยู่นี้ เราจะสะสมสิ่งต่างๆเอาไว้มากมายแค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อความตายมาถึงเมื่อไหร่ เงินแม้แต่บาทเดียว เราก็เอาติดตัวไปด้วยไม่ได้ องค์ทะไลลามะ เป็นผู้นำชาวพุทธในทิเบต ท่านเคยกล่าวว่า คนเราเนี่ยยอมเสียสุขภาพ เพื่อแลกกับทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ยอมสละเงินทองทรัพย์สินเหล่านั้น เพื่อแลกกับสุขภาพให้มันกลับมาดีเหมือนเดิม ท่านบอกว่านี่แหละ ที่เรียกว่าความหลง เมื่อเราได้ยินอย่างนี้ เราอาจจะต้องถามใจตัวเราเองว่า เราจะปล่อยชีวิต ให้มันหมุนวนไปกับเรื่องของกินกามเกียรติ เหมือนกับการพายเรืออยู่ในบ่อน้ำแคบๆ จนกว่าจะตายอย่างนั้นหรือ เราอาจจะต้องถามตัวเองแบบนี้ซ้ำๆ เพื่อกระตุ้น ปลุกให้เราตื่นขึ้นมา ใส่ใจกับชีวิตของตัวเองให้มากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เมื่อชีวิตกับความตายมาพบบรรจบกัน ในขณะบั้นปลายของชีวิต ที่เรากำลังหายใจรวยริน ใกล้จะสิ้นใจนั้น เราจะรู้ความจริงของชีวิตว่า สมบัติพัสถานที่เราอุตส่าห์ดิ้นรนแสวงหามาทั้งชีวิต มันจะไม่มีคุณค่าอะไรเลยในยามนั้น ถ้าเทียบกับลมหายใจที่ไร้ราคา ลมหายใจของเรานั้นยังมีค่าเสียมากกว่ามหาศาล เมื่อตอนที่เรานอนพะงาบพะงาบ หายใจรวยรินใกล้สิ้นใจ ในขณะนั้นนั่นเองเราอาจจะเข้าถึงสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต ว่าแท้ที่จริงแล้ว ไม่ว่าเราจะมีทรัพย์สินชื่อเสียงมากมายแค่ไหนก็ตาม มันก็เอามาซื้อลมหายใจเพื่อยื้อชีวิต ให้เรานั้นอยู่ต่อไปไม่ได้เลยสักแม้แต่น้อยนิด นี่แหละสัจธรรมของชีวิต ถ้าเราหลงผิด เราก็จะเสียเวลาไปฟรีๆเลยหนึ่งชาติ หลายคนเนี่ยคิดว่าความตาย มันคือจุดสิ้นสุดของชีวิตแล้ว แต่ในทางธรรมเนี่ย ความตายมันหมายถึงจุดเริ่มต้นในภพภูมิใหม่ต่างหาก เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะตักตวงความสุข เพียงแค่ชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้น แต่เราเกิดมาเพื่อพัฒนาชีวิตไปสู่ภพภูมิใหม่ที่ดีกว่าด้วย เรื่องภพภูมิเรื่องชาติหน้าเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อ ถ้าตอนนี้ เราจะไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้ เราจะไม่เชื่อเรื่องชาติหน้าเรื่องภพภูมิ มันก็ไม่แปลก เพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่ ต่างก็อยากพิสูจน์ในเรื่องราวเหล่านี้ด้วยตัวของเขาเองทั้งนั้น แต่ท่านทั้งหลาย กว่าจะได้คำตอบ เราอาจจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วก็ได้ เราอาจจะต้องไปพิสูจน์เรื่องภพชาติเนี่ย ตอนที่เรากลายเป็นเปรต หรือเราอาจจะพบกับความจริงด้วยตัวเอง ตอนที่เราเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าไปสักหน่อยหนึ่ง เพราะเมื่อถึงตอนนั้น ถึงแม้ว่าเราคิดอยากจะทำบุญ หรือแม้ว่าเราต้องการทำความดีอะไรอะไร มันก็คงจะสายเกินไปซะแล้วตอนนั้น เมื่อถึงตอนนั้น สิ่งที่ทำได้ ก็คงมีเพียงแค่แบมือขอส่วนบุญจากคนอื่นไปวันๆ มันน่าอนาถ ท่านทั้งหลายคงพอจะจินตนาการภาพ ตามที่อาตมาได้กล่าวไปทั้งหมดนี้ได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราไม่เกิดการพัฒนา นั่นก็คือการคิดว่าชาติหน้าไม่มีอยู่จริง คนที่เข้าใจว่าชาติหน้าคือนิทานหลอกเด็ก เขาจะใช้ชีวิตตามใจกิเลสจนถึงขีดสุดเท่าที่เขาจะทำได้ เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่เชื่อในกฎแห่งกรรม เขาจึงไม่คิดจะทำอะไรเพื่อคนอื่น เพราะการที่บุคคลไม่เชื่อในโลกหน้า เขาจึงไม่คิดที่จะทำบุญทำทาน หากคนคนหนึ่ง เขาเข้าใจว่า เมื่อเขาตายไปแล้วเขาจะดับสูญ คนคนนั้น เขาจะตักตวงความสุขให้กับตัวเองอย่างมากที่สุด โดยไม่สนใจ ว่าคนอื่นๆเขาจะทุกข์ร้อน หรือจะเป็นตายร้ายดียังไง เขาไม่สนใจผลกรรมที่จะตามมาภายหลัง เพราะเขาคิดว่าเขามีชีวิตอยู่เพียงแค่ชาติเดียวเท่านั้น ความเชื่อแบบนี้แหละ ที่ทำให้คนเราเนี่ยเห็นแก่ตัว ความเข้าใจที่เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบนี้ มันจะทำให้เราเนี่ย หมกจมอยู่กับกิเลส ไม่ทำบุญไม่พัฒนาจิตให้พ้นจากอบาย อันนี้ก็น่าคิดนะ คนที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น คนที่มีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น ส่วนใหญ่แล้วคนเหล่านี้มักจะเชื่อว่าสิ่งต่างๆเนี่ย มันมีอยู่เพียงแค่เท่าที่ตาเห็น สิ่งที่ตาเขามองไม่เห็น เขาก็ไม่เชื่อว่ามีอยู่จริง บุคคลผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ฝังรากลึก อยู่ในความคิด อยู่ในชีวิตของเขา คนเหล่านั้น เขาก็จะคิดว่า นรกสวรรค์เนี่ยมันคือนิยาย ที่แต่งขึ้นมาหลอกคนโง่ให้ทำบุญ บุคคลที่มีจิต ถูกครอบงำแล้วซึ่งมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเงินเนี่ยสำคัญกว่าความดี และสุดท้ายเขาจะทุกข์ตรมจมทะเลน้ำตา เขาจะเสียใจที่หลงผิด แต่มันก็มักจะสายไปแล้วเสมอ พระพุทธองค์ ท่านจึงทรงกล่าวไว้ว่า มิจฉาทิฏฐิเนี่ย มันคือภัยอันยิ่ง เหนือกว่าภัยทั้งปวง หากอาวุธหลุดหล่นจากมือของนักรบ นั่นหมายถึงความตาย หากสติหลุดหล่นจากใจผู้ปฏิบัติธรรม นั่นหมายถึงการเกิด ปุถุชนคนที่หลงเพลิดเพลินอยู่ในโลกอันศรีวิไลนี้ ต่างเศร้าโศกหวาดกลัว ในความตาย แต่อริยชนผู้ฝึกตนทั้งหลาย ไม่มีใครกลัวความตาย แต่เขาเหล่านั้น กลัวการเกิด ถ้าจะว่าไปแล้วความตายเนี่ยมันทำร้ายร่างกายเรา ให้ย่อยยับเสื่อมสลายเพียงแค่ชั่วอึดใจเดียว แต่การเกิดนั้น มันทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจของเราให้ต้องทนทุกข์ทรมานเนี่ยตราบชั่วชีวิต ทั้งชาติเลย ถ้าเราพิจารณาดีๆ ถ้าเราเอาความจริงมาพูดกัน โลกนี้ไม่มีใครหรอกที่กลัวความตาย เราแต่ละคนเนี่ย ต่างก็กลัวการพลัดพรากจากของรัก ด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครกลัวความตาย แต่เรากลัวพลัดพรากต่างหาก ความตายคือการสิ้นสุดลง ในการเป็นเจ้าของของสิ่งต่างๆ ทรัพย์สินที่เราแสวงหามาทั้งชีวิต ชื่อเสียงที่เราแบกยึด ว่าเราดีเราเก่ง ลูกหลานญาติมิตร สามีภรรยาที่เรารักและผูกพัน ทั้งหมดเนี่ยมันจะจบสิ้นลงเมื่อความตายมาถึง เราไม่ได้กลัวตายเรากลัวพลัดพรากจากสิ่งเหล่านี้ต่างหาก นี่แหละคือสัจธรรมของชีวิตเราแต่ละคน ถ้าเราถามตัวเราเองจริงๆเราก็จะได้คำตอบแบบนี้ว่าเราไม่ได้กลัวความตายเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่เรากลัวก็คือสิ่งที่เรา รักและยึดถือไว้ทั้งหมดที่เราแสวงหาและสะสมเอาไว้ทั้งหมด มันจะสิ้นสุดลงมันจะยุติลง เราจะพลัดพราก จากมันในวันที่เราตาย ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่า ความพลัดพรากเนี่ย มันน่ากลัว กว่าความตาย เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วเราแต่ละคนก็ควรใช้ชีวิต โดยยึดถือในสิ่งต่างๆให้มันน้อยที่สุด ถ้าเรามีของที่เรารักมาก เราก็จะกลัวตายมาก แต่ถ้าหากว่าเรามีของรัก ของที่เรายึดถือน้อย ความกลัวตายมันก็จะลดน้อยเหลือน้อย ลงไปด้วย หากว่าเรายึดถือวัตถุเงินทอง หากว่าเรายึดถือในตัวตนคนที่เรารัก หากว่าเรายึดถือในชื่อเสียงความเด่นดัง หากว่าเราเอาจิต ไปยึดถือในสิ่งเหล่านี้ มากเท่าไหร่ เราก็จะกลัวการสูญเสียสิ่งต่างๆเหล่านี้ไป มากเท่านั้น เมื่อวันก่อนอาตมาไปอ่านเจอ ข้อมูลที่เกี่ยวกับคนตาย ว่า ในปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็สำรวจสถิติ ว่าทั้งปีเลย 2565 ที่ผ่านมา มีคนตายทั้งหมดกี่คน ซึ่งพอทำการสำรวจ ก็พบความจริงว่า ในปีที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยมีคนตาย เพราะการฆ่าตัวตาย ทั้งหมดรวมแล้ว 700,000 คน ปีหนึ่งมีคนฆ่าตัวตายถึง 700,000 คน นั่นหมายความว่า ในวันหนึ่งเนี่ยมีคนฆ่าตัวตาย เยอะมาก ทีนี้เราก็มาคิดต่อว่าทำไมคนเหล่านั้น เขาไม่กลัวตาย ทำไมคนที่ฆ่าตัวตาย เหล่านั้น เขาเลือกที่จะตาย มากกว่าเลือกที่จะอยู่ ซึ่งพระพุทธองค์ ท่านก็ทรงให้คำตอบว่าการฆ่าตัวตายเนี่ย คือการกระทำของผู้ที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริง คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ย คือบุคคลที่กลัวการมีชีวิต มากกว่าความตาย การที่เขาจะต้องไปเผชิญกับความจริงในสิ่งที่เขา ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้ต้องการ เขาจึงเลือกที่จะตาย มากกว่าเลือกที่จะอยู่เผชิญกับสิ่งที่เขาไม่ต้องการเหล่านั้น เพราะฉะนั้นสาเหตุที่คนเหล่านั้นเลือกที่จะทำลายชีวิตของตัวเองนั่นก็เพราะว่า เขามีความหลงผิด หรือจะเรียก ว่าหัวใจไร้ซึ่งธรรมะก็ได้ คนที่ทำร้ายร่างกายของตัวเองจนตายได้เนี่ย จะว่าไปแล้ว เขากำลังฆ่าผิดตัว เขากำลังลงโทษผิดคน ถ้าหากว่าใคร ที่เคยศึกษาธรรมะให้ลึกซึ้งมากพอเนี่ย ก็จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยแท้ที่จริง ท่านก็สอนให้เราฆ่าตัวตายเหมือนกัน แต่ให้เรานั้นฆ่าตัวอัตตาให้ตาย อัตตาที่มันเป็นกิเลสเหตุแห่งทุกข์เนี่ยให้เราฆ่าตัวนั้น ไม่ใช่ฆ่าตัว ที่เป็นรูปกาย ไม่ใช่การฆ่าตัวตายทำลายชีวิต แบบที่คนหลงผิดเขาทำกัน แหมปีละตั้ง 700,000 คน 700,000 คนนี่ถ้าเกิดเราลองเอาจำนวน 700,000 เนี่ยมา คำนวณดูคร่าวๆ เท่ากับว่า มีคนตายตกเดือนละประมาณ 60,000 คน เดือนละ 60,000 คนเนี่ยก็เท่ากับว่า ใน1วันมีคนฆ่าตัวตาย 2,000 คน เยอะมากเลยทีเดียว 2,000 30 วันก็ 60,000 2,000 คนต่อวัน นี่เป็นจำนวนคนที่ฆ่าตัวตายคนที่ไม่กล้ามีชีวิตอยู่เพื่อเผชิญหน้ากับความเป็นจริง คนที่มีมิจฉาทิฏฐิ หลงผิดฆ่าคนผิด แทนที่จะฆ่าตัวอัตตา ที่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ให้ตาย กลับมาฆ่าตัวเองที่เป็นรูปกาย ภายนอก ถ้าไม่เรียกว่าหลงผิดจะเรียกว่าอะไร ทีนี้เมื่อเราได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า เราจะเข้าใจความจริงว่าแท้ที่จริงแล้ว เราเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตหมกจมไปตามอำนาจของกิเลส แต่เราเกิดมาเพื่อพัฒนาชีวิตจิตใจเนี่ย ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า ความโลภทำให้เราเนี่ยตกต่ำลง แต่ความเมตตา มันจะทำให้ภูมิธรรมของเราภายในจิตใจของเราเนี่ยสูงขึ้น ความโกรธ มันทำให้ประตูอบาย มันเปิดออกรอรับเรา ในทางกลับกัน จิตใจที่ไม่คิดจะเบียดเบียนใคร มันจะทำให้ประตูของสุคติโลกสวรรค์เนี่ยแง้มออก ความงมงายก็เช่นเดียวกันมันทำให้จิตของเราเนี่ยติดอยู่ในภพภูมิที่ต่ำตมจมลึก แต่สัมมาทิฏฐิเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ผลักดัน ให้เราเนี่ยเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ความโลภความโกรธความหลงมันก็คือบ่วงแห่งมาร มันคือโซ่ตรวน ที่ถ่วงชีวิตของเรานั้นให้จมลงสู่อบาย แต่ศีลสมาธิและปัญญาที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนว่า มันเป็นสิ่ง สำคัญในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ที่จะต้องทำความเข้าใจและเรียนรู้ สิ่งที่เรียกว่าศีลสมาธิและปัญญา เพราะว่าศีลสมาธิและปัญญาเนี่ยคือสิ่งที่จะฉุดดึงเราขึ้นมาจากหุบเหวนรก ชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ย ไม่ได้ถูกลิขิตจากใครเลย นอกจากตัวของเราเอง อยู่ที่เราจะเลือกใช้ชีวิตว่าเราจะอยู่ฝ่ายไหน ฝ่ายธรรมะหรือฝ่ายมาร ปัจฉิมโอวาทของพระตถาคตเนี่ย ท่านได้กล่าวเน้นย้ำเอาไว้ในเรื่องของความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นขอให้เราไตร่ตรอง ดูชีวิตของเรา ว่ายามที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้ เมื่อเรายังไม่ชราภาพเราก็ไม่ควรประมาทในวัย เพราะโลงศพนั้น ไม่ได้มีไว้สำหรับใส่คนแก่เท่านั้น เด็กก็ตาย แข็งแรงก็ตาย หล่อสวยรวยจนตายเหมือนกันหมด ชีวิตเราจึงเนี่ย ไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาท นี่เป็นสิ่งที่นักปราชญ์ในโลก ต่างก็กล่าวเหมือนกันทั้งนั้น ว่าเราแต่ละคนนั้น เกิดมาหายใจเข้าหายใจออกหลับตาลืมตา ไม่นานก็ผ่านพ้นไปแล้วหนึ่งชาติ หนึ่งชีวิตของคนเราเนี่ยมันสั้น เพราะฉะนั้นจะแย่งชิงสิ่งต่างๆกันไปทำไม ตอนเราเกิดมาเราก็มาตัวเปล่าเล่าเปลือย ไม่มีอะไรติดตัวมาหรอก มาตัวเปล่าด้วยกันทั้งนั้น ตอนเราตาย เราก็เหลือเพียงควันไฟ ลอยล่องไปในสายลม มามือเปล่าไปมือเปล่า แล้วจะแย่งชิงสิ่งต่างๆกันเพื่ออะไร เราจะหาเรื่องให้ชีวิตของตัวเราเองนั้นต้องทุกข์ไปทำไม สรุปเรื่องราวธรรมะในวันนี้ เราจะเห็นว่าแท้ที่จริงแล้ว ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อน เราเกิดมาตัวเปล่า เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เรามีอยู่ในตอนนี้มันก็คือกำไรด้วยกันทั้งสิ้น อย่าไปน้อยอกน้อยใจด้อยค่าในชีวิตของตัวเราเอง เพราะสุดท้ายไม่ว่าใครก็ตามจะยากดีมีจน จะร่ำรวยล้นฟ้ามากมายแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องกลายเป็นเถ้าถ่าน กลายเป็นควันลอยล่องเหนือปล่องเมรุ ด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทเนี่ยสำคัญที่สุด ให้เราแต่ละคนเนี่ยเตือนตัวเองเอาไว้บ่อยๆ ว่าเราเนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่อพัฒนาตัวเราเองให้ไกลจากความทุกข์ เรามีชีวิตอยู่เพื่อพัฒนาตัวของเราเองนั้น ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า ให้เราเตือนตัวเองไว้บ่อยๆเราจะได้ไม่หลงผิดคิดชั่ว สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ว่า ให้เราแต่ละคนเนี่ย รู้ชัดเอาไว้ว่า การเกิด และความตายเป็นธรรมชาติของโลก แต่สิ่งที่อยู่ในระหว่างการเกิดกับความตายนั้น สิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างการเกิดกับความตายเนี่ย สิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือธรรมะ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่นี้ ซึ่งอยู่ในระหว่างของการเกิดและการตาย ก็ขอให้เรานั้นน้อมนำธรรมะมาศึกษาและปฏิบัติ เพื่อพัฒนาตนเองเอาไว้ ด้วยกันทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็สมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เจริญธรรม